ภาครัฐเดินหน้าเมกะโปรเจกต์หนุนอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยเติบโตต่อเนื่อง เอ็ม บี โกลบอล มาร์เก็ตติ้งส์ ผนึกกำลังพันธมิตรธุรกิจภาครัฐเอกชน เตรียมจัดงานแสดงสินค้าเจรจาธุรกิจและการสัมมนาระดับนานาชาติ ด้านเครื่องจักรกลหนัก เครื่องมืออุปกรณ์เทคโนโลยีการก่อสร้าง อาคารและเหมืองแร่ หรือ CBAExpo สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กันยายนนี้ที่ไบเทคบางนา นางสาวทิติรัตน์ ปัทวีวรากิจ ประธานกรรมการบริหารบริษัท เอ็ม บี โกลบอล มาร์เก็ตติ้งส์ จำกัด กล่าวว่าจากข้อมูลปัจจุบันกระทรวงคมนาคม มีแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานรัฐ ทั้งทางบก ทางราง ทางน้ำ ทางอากาศ ในระยะสั้นและระยะยาว ซึ่งเป็นเมกะโปรเจกต์มูลค่ารวมกว่า สองจุดสองสี่ ล้านล้านบาท อาทิโครงการพัฒนารถไฟฟ้า สิบสี่ สาย ครอบคลุม ห้าร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร โครงการพัฒนาโครงข่ายระบบขนส่งมวลชนทางรางในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ระยะที่ สอง หรือ เอ็ม แมป ทู เส้นทางที่มีความจำเป็นเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีน้ำตาล โครงการผลักดันมอเตอร์เวย์เชื่อมรถไฟระบบราง สิบ เส้นทาง โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน โครงการแลนบริดจ์ในพื้นที่จังหวัดชุมพรและระนอง เชื่อมโยงท่าเรือรองรับการขนส่งสินค้าทางน้ำเป็นต้น โดยการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานรัฐเหล่านี้ นอกจากเชื่อมโยงโครงข่ายการเดินทางให้ได้รับความสะดวก เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันทางเศรษฐกิจ ยังเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียน ทั้งอุตสาหกรรมก่อสร้าง แรงงาน วัสดุก่อสร้าง และการเปิดทำเลทองพัฒนาเชิงพาณิชย์ สำหรับการอยู่อาศัย การจัดงาน CBAExpo สองพันยี่สิบสาม ซึ่งรวบรวมนวัตกรรมต่างๆ ด้านการก่อสร้างมาไว้อย่างครบถ้วน เปิดโอกาสให้ได้เจรจาธุรกิจ พบกับผู้ประกอบการเครื่องจักรกลหนัก เครื่องมืออุปกรณ์และเทคโนโลยี ด้านการก่อสร้างอาคารและเหมืองแร่ รวมถึงภาคเอกชนไทยและต่างประเทศ ร่วมนำเสนอสินค้าบริการที่เกี่ยวเนื่องกว่า หนึ่งร้อย แบรนด์ชั้นนำ นอกจากนี้ยังมีการจัดสัมมนาวิชาการระดับนานาชาติในหลากหลายหัวข้อน่าสนใจ สำหรับผู้รับเหมาก่อสร้างเจ้าของอาคาร บริษัทเหมืองแร่ นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ บริษัทที่ปรึกษาด้านวิศวกรรม นักออกแบบโครงสร้าง หน่วยงานและองค์กรจากภาครัฐ กลุ่มผู้ประกอบการ นักศึกษาแวดวงอุตสาหกรรมก่อสร้างอาคาร และผู้สนใจทั้งไทยและกลุ่มประเทศอาเซียนเข้าร่วมงานกว่า ห้าพัน ราย
ในงานของ ซี บี เอ สองพันยี่สิบสาม นี้ คณะทำงานของเราพร้อมที่จะจัดงาน ในการก่อในการเสนอนิทรรศการ แล้วก็ในการก่อสร้าง บริษัทก่อสร้างชั้นนำนะคะ เพื่อแสดงถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆของ อาคารและเหมืองแร่ค่ะ ก็จะมีเครื่องจักรพลังงานไฟฟ้า และก็จะได้ทราบถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ และนวัตกรรมใหม่ๆ ที่บริษัทที่จะมาออกบูธนี้นำเสนอค่ะ ขอเชิญชวนมาร่วมงาน ซี บี เอ สองพันยี่สิบสาม ณ ศูนย์การประชุมไบเทค ในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ